ยาวแสดงให้เห็นถึงการอุ่นขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในมหาสมุทรอินเดียที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง องศาซี สามสิบสี่จุดสอง องศา เอฟ เทียบกับ ศูนย์จุดเจ็ด องศาซี สามสิบสามจุดสาม องศา เอฟ สำหรับภูมิภาคแอ่งน้ำอุ่นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง สองพันสิบสอง การวิจัยระบุว่าภาวะโลกร้อนที่เกิดจากมนุษย์และการเปลี่ยนแปลงความถี่และขนาดของเอลนิโยหรือไดโพลมหาสมุทรอินเดีย เหตุการณ์เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรงในมหาสมุทรอินเดียณขณะที่มหาสมุทรอินเดียอุ่นขึ้นในอัตรา หนึ่งจุดสอง องศาซีต่อศตวรรษในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สองพันยี่สิบ แบบจำลองสภาพภูมิอากาศทำนายภาวะโลกร้อนที่เร่งขึ้นในอัตรา หนึ่งจุดเจ็ด องศาซี สาม แปด องศาซีต่อศตวรรษในช่วงปี สองพันยี่สิบ สองพันหนึ่งร้อย แม้ว่าภาวะโลกร้อนจะแผ่ขยายไปทั่วแอ่งแต่ภาวะโลกร้อนสูงสุดอยู่ในมหาสมุทรอินเดียตะวันตกเฉียงเหนือรวมถึงทะเลอาหรับและภาวะโลกร้อนที่ลดลงนอกชายฝั่งสุมาตราและชวาในมหาสมุทรอินเดียตะวันออก